ก็ประเภทเป็นประเภทเครื่องบินประเภทใช้ใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมันเหมือนกัน ก็เนื่องจากพื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่จำกัดนะครับการแสดงอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ติดกับอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอาคารและก็ต้นไม้นะก็ ชมพอพอรู้นะครับพอรู้ วิธีการบินนะครับก็ถ้าเด็กๆนะครับหรือว่าผู้ปกครองท่านใดสนใจนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากการแสดงเสร็จนะครับก็ แวะไปพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่เต็นท์ ใกล้ๆกับเต็นท์ของการศึกษานอกโรงเรียน ตอนนี้สาธิตทำขนมหมดไปแล้ว ขนมยังใช่ไหม ก็การศึกษานอกโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะ ในด้านใดนะครับท่านที่ต้องการศึกษาอาชีพสาขาต่างๆนะครับก็ไปเรียนกันได้นะครับเรียนฟรี อุปกรณ์ฟรีสอนฟรี ได้อาชีพฟรีด้วย ก็ตอนนี้มาชมนะครับเครื่องบินเล็กกันก่อนนะครับ ก็เริ่มจะบินโชว์สูงขึ้นนะครับโชว์สูงขึ้น ก่อนน้องๆท่านใดอยากเป็นนักบินนะครับไม่ว่า จะมาทางนี้ไหม นั่นครับมีอันนี้มีพลขับด้วยครับออกมาอยู่นอกลำ ก็ มีทหารจะโรยตัวลงจากเครื่องบินนะครับเดี๋ยวจะแสดงการโรยตัวของทหารลงมาด้วย ก็อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นนะครับมีร่มไม้อะไรเยอะแยะนะครับที่วัดผู้ใหญ่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบนะครับหิวก็อาหารยังเหลือนะครับอาหารยังมีอยู่นะครับทานกันไปเรื่อยๆนะครับ ของขวัญจากสมอทองไม่ทราบว่าหมดหรือยัง เห็นเริ่มเก็บนะครับน่าจะหมดแล้วนะฮะแต่ของขวัญของนายกรันนะครับยังเหลือเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวจะแจกกันต่อ ตอนนี้
เรานะครับ อันนี้เป็นฮอน้ำมันเหมือนกันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฮอน้ำมันไซส์หกร้อยหรือถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ขนาดห้า ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์นิ้วนะครับ อันนี้นะครับ เป็นใช้น้ำมันไนโตรมีเทนนะครับ จริงๆมันเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องบินอะไร เป็นแอลกอฮอล์ผสมกับไนโตรมีเทนนะครับ รอบค่อนข้างจัดนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับ ซึ่งค่อนข้างอันตรายที่บอกว่าเด็กๆต้องระมัดระวังนะครับ ผู้ปกครองควรควรจับเด็กๆไว้นะครับ อย่าให้เด็กเข้าไปนะครับ ด้วยรอบที่ที่ ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้เป็นการบินเดินทางเป็นลักษณะของการบินเลขแปดนะครับ จะให้บินปาดแผลงหรือที่เขาเรียกว่าว่าบิน สาม ดี คงไม่ได้นะครับ เพราะพื้นที่มันจำกัดแล้วก็อันตรายนะครับ เขาต้องแค่ฮอปเดินทางโชว์นะครับ อันนี้เป็นฮอขี้ก้างนะครับ เป็นฮอสำหรับทั้งฝึกแล้วก็ทั้งแข่งขันนะครับ จะใช้ฮอนี้ซึ่งจะเป็นฮอที่ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นไปสองลำเป็นเครื่องยนต์นะครับลำสีเทานะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นอากุสต้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ เป็นฮอ จะเลียนแบบของจริงนะครับ ตอนนี้ลุงนนท์ได้เปิด idle นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เด็กๆอย่าเข้าไปนะครับลูกถอยออกนะครับ อันนี้ flip แล้วนะครับ เป็นการ nose in นะครับ แล้วก็ดีดตัวลงมานะครับ ซึ่งจะต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้นะครับ ขอบอกนะครับว่าฮอสเกลเหมือนสองลำเมื่อกี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับ อันนี้เป็นฮอขี้ก้างที่น้ำหนักเบานะครับ สามารถเล่นผาดแผลงได้ที่เราเรียกกันว่าฮอ สาม ดี นะครับ อันนี้นะครับ flip หงายท้องนะครับ แล้วก็ nose in ด้วยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยาก ถึงยากที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังจะตัดหญ้านะครับ กำลังจะตัดหญ้านะครับ ด้วยเห็นว่าสนามหญ้าที่นี่อาจจะหญ้ารกนะครับ นะครับ ตอนนี้รอบเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า หมื่นแปดพัน รอบนะครับ ที่ใบพัดนะครับ ซึ่งเรียกรอบมาสำหรับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ roll นะครับ เป็นการ roll นะครับ เป็นท่าเฉพาะ ซึ่งยากกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ หมุนด้านข้างนะครับ ต้องปรับแต่งฮอให้ได้ ในลักษณะที่สำหรับการบิน สาม ดี โดยเฉพาะนะครับ ถ้าฮอ standard ทั่วไปจะไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงลอยได้นะครับ เพราะใบพัดที่อยู่ข้างบนนะครับ มันกดอากาศลงไปนะครับ ระวังนะครับ อันนี้นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอไหมครับลุงนนท์ อ่านะครับ ต่อไปจะลง auto นะครับ เวลาคือฮอดับฮอจริงก็สามารถลงแบบนี้ได้นะครับ ดับเครื่องลงนะครับ แล้วก็รับสวยมากครับปรบมือหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ